Welcome to Lada Podcast Dance the Future.
สวัสดีค่ะ อยู่กับลดาพอดแคสต์กับ Mint Aratchporn นะคะ ทุกคนเคยรู้สึกไหมคะว่า อ่านข่าวทุกวันนี้เหนื่อยจังเลยอะไม่ว่าจะเป็นเปิด Facebook ไถทวิต ดูข่าวทางทีวี อ่านจากหน้าเว็บไซต์ต่างๆ รู้สึกว่ามันแบบเหนื่อยมาก เสพข่าวเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วรู้สึกว่ามันล้นหัวมาก ต้องบอกว่าปัจจุบันช่องทางการรับข่าวสารเรามีเยอะมากนะคะ ยิ่งเรามีมือถืออยู่กับตัวเนี่ยเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ เปิดเว็บไซต์ดูข่าวต่างๆ ดูข่าวออนไลน์ก็ดูได้ หลายคนก็เลือกดูผ่านทวิตค่ะ เพราะทวิตเนี่ยเรียลไทม์มากๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ กว่าเราจะดูข่าวหรือว่ารู้เรื่องว่า เออ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะ นู่นเลยค่ะ สามเวลา ข่าวเช้า ข่าวเที่ยง แล้วก็ข่าวค่ำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมเสิร์ฟให้เราตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ บางครั้งเนี่ยข่าวในออนไลน์อ่ะ มาเร็วกว่าข่าวทีวีด้วยซ้ำนะคะ ข่าวทีวีบางทียังต้องตามออนไลน์ด้วยเลยอ่ะ ทีนี้มันเป็นข้อดีที่ทำให้เราได้รู้ข่าวเร็วขึ้น แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเสพข่าวอยู่ตลอดเวลา อ่านอีกแล้ว อ่านซ้ำๆ อ่านแล้วอ่านเล่า อ่านอยู่อย่างนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการติดตามอัปเดตข่าวสารเนี่ย มินว่าเป็นสิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารอบตัวเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โลกมันหมุนไปถึงไหนแล้ว เราก็จะได้รู้เท่าทัน ระแวดระวัง แล้วก็วางแผนใช้ชีวิต ให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆรอบตัวได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปล่ะ มินเชื่อว่าอะไรที่มากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตาม แต่ถ้าแบบเสพเยอะๆเยอะๆ มันก็ล้าได้เหมือนกันนะ ถ้าเอากันตรงๆ ข่าวทุกวันนี้ที่เราเห็นกันอะมันไม่ค่อยมีข่าวทางบวกเท่าไหร่เนาะ มันก็จะเป็นข่าวแบบรุนแรง ข่าวคนฆ่ากัน คนทำร้ายร่างกายกัน ข่าวขโมยของวิ่งราวปล้นฆ่าอะไรแบบเนี้ย พอเราเสพอะไรพวกนี้เยอะๆเข้าอะจิตใจเรามันก็หดหู่นะ แล้วมันก็จะเป็นผลเสียกับสภาพจิตใจของเราที่มันก็จะเหมือนกับการรับพลังลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอสภาพจิตใจเรามันเริ่มหดหู่ แล้วก็เริ่มอินไปกับข่าว สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือประสิทธิภาพในการกรองข่าวของเราเนี่ยมันจะลดลงไปนะคะ แล้วถ้ายังเสพต่อไปแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ ยิ่งเจอข่าวที่มันโหดร้ายขึ้น รุนแรงขึ้น หดหู่ขึ้น การกรองสารของเรามันก็จะยิ่งแย่ลงแย่ลง สภาพจิตใจเรามันก็จะแย่ลงแย่ลงตามไปด้วย แล้วยิ่งเจอ fake news โอ้โห ช่วงนี้ fake news เยอะมาก เยอะในทุกๆที่ เยอะทั้งส่งต่อทาง ไลน์ เอส เอ็ม เอส Twitter Facebook เว็บไซต์ แยกไม่ออกแล้วค่ะ อันไหนจริง อันไหนปลอม เหนื่อยไปหมด ยิ่งเจอแบบนี้เข้าไปเยอะๆอ่ะ มันก็ยิ่งล้ายิ่งเหนื่อย แล้วมันก็ยิ่งมีผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นอีก เรื่องของ fake news เนี่ยว่ามันส่งผลกระทบได้มากขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เขาบอกว่า fake news เนี่ยนะ มีผลกระทบกับคนที่เสพสื่อ ทั้งในเรื่องของความเชื่อ เอาง่ายๆ การเมือง สมมุติมี fake news ปล่อยออกมาว่า พรรคนี้ไม่ดี เกลียดละ เกลียดเลยจ้ะ ไม่เอา ด่าเลย อันเนี้ยก็เรื่องของความเชื่อ หรือจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจที่ผิดเพี้ยน เรื่องของการใช้ชีวิต อย่างเช่นเรื่องยาจำได้ปะคะ ก่อนหน้านี้คนแชร์กันเยอะมาก ดื่มน้ำมะนาวแล้วรักษามะเร็งได้ อันนี้อันตรายมากเลยนะ เพราะถ้าเกิดมีผู้ป่วยมะเร็งเขาเชื่อ พอเขาเชื่อเสร็จปุ๊บ เขาไม่ไปหาหมอแล้วเขาดื่มแต่น้ำมะนาว เพราะเชื่อว่าจะรักษามะเร็งได้ อาการเขาแย่ลงได้ เขาอาจจะเสียชีวิตก็ได้ นี่คือผลพวงของ fake news คนทำอาจจะไม่ได้คิด แต่ผลกระทบเนี่ยมันเข้าคนฟังเต็มๆเลย และเขายังบอกด้วยนะคะว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ fake news มันส่งผลกระทบได้กว้างขึ้นและรุนแรงขึ้น ก็คือช่องทางการแพร่กระจาย อย่างที่บอกทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ Twitter เอ่ย Facebook ไอ จี ไลน์ ช่องทางเหล่านี้มันเข้าถึงคนได้ง่ายมาก ง่ายแบบกดตึ้งเดียวมันก็ถึงเลยอ่ะ ใช้เวลาให้เต็มที่เลยนะ ไม่เกิน สาม วินาที และการเข้าถึงคนได้เร็ว และเป็นวงกว้างขนาดนี้ คืออันตรายที่มันจะเกิดขึ้นได้มากกว่าการบอกปากต่อปากด้วยซ้ำ ยิ่งช่วงไหนมีประเด็นร้อนแรง หรือว่าเป็นประเด็นที่ได้รับการพูดถึงมาก ทุกสื่อทุกช่องทางก็ต้องเล่าเรื่องนี้ ก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ จะเป็นสื่อหลัก จะเป็นสื่อปลอม จะเป็นคนธรรมดา มันก็ต้องมีความคิดเห็น มีการพูดคุย มีการถกเถียงกันถึงประเด็นที่ว่านี้ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ Twitter ประเด็นอะไรมาปุ๊บ เข้าไปดูเลยค่ะ มาละ Top Trend Tweet Hashtag มาละ ตามไถตามเสพกันอะ มิ้นเคยนะ ไม่ได้นอนเลยอะ ไม่บอกนะว่าตอนนั้นเป็น แฮชแท็ก อะไร แต่ว่าไม่ได้นอนจริงๆ ไถทั้งคืน พอเป็นประเด็นร้อนๆแบบเนี้ย อย่างน้อยๆเลยมันก็จะอยู่บนหน้าทวิตเราอะ สองถึงสาม วัน ให้เราได้เสพอยู่นั่นแหละซ้ำๆ มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาเราได้เห็นอะไรซ้ำๆ อ่านอะไรซ้ำๆ หรือว่ารับรู้อะไรซ้ำๆเนี่ย มันจะส่งผลให้เรากลายเป็นคนรับสารด้านเดียว เพราะมันมีแต่เรื่องเนี้ยเหมือนการสะกดจิตอะคือเอาแต่พูดเรื่องนี้ซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ป้อนข้อมูลให้เราดูซ้ำๆ สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่กรองสารอีกเลยนะ เราก็จะเชื่อไปเลยว่า อืม มันเป็นแบบนี้แหละ เห็นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนมันเป็นความเคยชิน จริงๆ เวลาเขาใช้วิธีสะกดจิตกัน เขาทำแบบนี้จริงๆนะ เหมือนทำให้คนเหนื่อยก่อนอะ จนหัวมันเริ่มแบงก์อะ แล้วก็ป้อนข้อมูลชุดเดิมซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ไปเรื่อยๆ อันนี้มิ้นเคยอ่านเจอตอนช่วงยุคแบบนาซีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำกัน เราเองก็เหมือนกัน เหมือนเราหลอกตัวเองไปเรื่อยๆค่ะลอง ลองนึกอะไรก็ได้ สมมติเรา เราจะโกหกใครสักคนเนาะ เราก็ต้องบอกให้ตัวเองเชื่อก่อน เราก็โกหกคำนั้นไปซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ สุดท้ายเราจะเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะว่าเราโกหกหรือเราพูดเรื่องจริงอยู่ มันจะเชื่อไปเองอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปรากฏการณ์แบบนี้หรือว่าสภาพแบบนี้เขามีชื่อเรียกนะคะ เรียกว่า Echo Chamber ห้องแห่งเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงก้องในห้องแคบ ลักษณะก็คือเหมือนเราอยู่ในห้องแคบๆ ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง ก็คือเข้าไปในห้องนั้นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าสมมตินะว่าเราอยู่ในนั้น หรืออยู่ในถ้ำ เอาในถ้ำดีกว่า อยู่ในถ้ำ เสียงมันก้องใช่ไหม ตะโกนอะไรไปเสียงนั้นก็สะท้อนกลับมาให้เราได้ยิน เป็นแบบนั้นนะคะ เราก็จะได้ยินแต่เสียงเดิมๆ สิ่งเดิมๆ อยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับสภาพที่เราได้เสพข่าวสาร ความคิด หรือความเชื่อที่มันถูกตอกย้ำๆเข้าไปในหัวเรา จนกระทั่งทำให้เรารู้สึกว่าความเห็นต่างหรือความคิดโต้แย้งหรืออะไรที่มันต่างออกไปจากเนี้ยคือสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่ใช่และเราก็เลือกที่จะไม่เชื่อมันแล้วยิ่งถ้าเกิดสารที่เราได้รับในสภาพเสียงก้องในห้องแคบเนี่ยเป็นเรื่องความรุนแรงเรื่องทางลบ มันก็อาจจะเป็นการชี้นำให้คนที่อยู่ในห้องนั้นน่ะทำตามก็ได้หรือว่าเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมรุนแรงในภายหลังได้เหมือนกันเอาตัวอย่างของการเสพโดยไม่กรองให้ฟังอีกสักอย่างละกันถ้าจะพูดถึงการเสพข่าวหรือรับรู้ข้อมูลอะไรโดยที่เราตัดความเห็นต่างหรือว่าความรู้สึกอื่นๆออกไปเลยคือเชื่อแล้วก็อินในข่าวนั้นๆเบสิกสุดเลยคือวงการบันเทิงอันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแต่ขอใช้นามสมมติสมมติว่าผู้ชาย A ไปกิ๊กกับนักแสดงสาว B แต่ว่าผู้ชาย A อ่ะมีแฟนเป็นนักแสดงสาว C อยู่แล้วอ่ะเกลียดใครคนไม่สนเลยนะคะว่าเขาเลิกกันหรือยังข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขาอาจจะเลิกกันแล้วแล้วมาคบกับคนนี้ก็ได้แต่คนด่าแล้วคอมเมนต์มาแล้วด่านักแสดงสาว B รัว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 แบบไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นไม่คิดจะตามหาความจริงด้วยว่าเขากิ๊กกันเขานอกใจหรือเขาเลิกกันแล้วแล้วเขามาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่วะไม่มีแล้วอะตรงนั้น หรือย้อนกลับไปอีกที่เรามักจะได้ยินเป็นมุกตลกบ่อยๆจำได้ไหมคะสมัยก่อนเวลาดูละครอะแล้วนางร้ายร้ายมากๆอะแม่ค้าปอกเปลือกทุเรียนรอแล้วนะเมื่อไหร่เธอมาเดินตลาดฉันเธอต้องโดนเปลือกทุเรียนของฉันแน่ๆโดยไม่มีการแยกแยะว่าแกแกอันนั้นละครเว้ยอันนั้นคือบทบาทที่เขาสวมอยู่แต่ไม่ใช่ตัวจริงของเขาไม่ไม่มีนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยคือตัวอย่างที่มินว่าเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยว่านี่แหละคือการที่เราได้ดูอะไรซ้ำๆแล้วเราเกิดอินกับมันโดยที่เราไม่คิดจะกรองอะไรอีกแล้วหรือจะเป็นการแชร์ข่าวปลอมดาราเสียชีวิตเมืองนอกเมืองไทยเจอเยอะมากมินก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องฆ่าเขาซ้ำๆด้วยเขายังไม่ตายทำไมต้องให้เขาตายขนาดนั้นเมืองนอกก็เดวิดเบคแฮมก็เคยโดนเฉินหลงก็เคยโดนแต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยก็จะมีคุณนิววงศกรจำได้ไหมคะถ้าไป search ดูใน Google เนาะก็จะมีข่าวที่ว่าคุณนิวเอ่อตกตึกสูงสิบเก้าชั้นเสียชีวิตอย่างเงี้ยคุณนิวก็ต้องออกมาโพสต์รูปตัวเองบอกผมยังอยู่ดีผมยังไม่ตายทำงานอยู่จ้าหรือคุณปูปรายาจำได้ปะคะที่ว่าโดนข่าวว่ามีโจรขึ้นคอนโดแล้วก็ใช้ค้อนทุบเธอจนอาการโคม่านั่นก็อีกคนนึงแล้วก็มีคุณมาริโอเมาเรอร์ที่มีข่าวปลอมออกมาว่าซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจจนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบเนี้ยคือมันเดือดร้อนคนในข่าวมากนะเพราะว่าเขาต้องมานั่งแก้ข่าวต้องมานั่งชี้แจงจากเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอีกเคสนึงที่มิ้นอยากยกตัวอย่างให้เห็นเพราะว่ามันเป็นเคสที่เห็นภาพชัดมากในแง่ของความรุนแรงทุกคนจำได้ใช่ไหมคะเหตุกราดยิงที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชอันนั้นเป็นเหตุสะเทือนใจมากๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเดือนที่แล้วเองอะหลายคนก็คิดไม่ถึงใช่ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทีนี้มีคนพยายามวิเคราะห์พฤติกรรมความรู้สึกนึกคิดของคนก่อเหตุ คุณอัสดางโยมนาคเป็นนักประวัติศาสตร์นะคะ คุณอัสดางโยมนาคออกมาวิเคราะห์บอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เนี้ยไอ้ความรุนแรงนี้ขึ้นเนี่ย มันเป็นผลมาจากการเสพข่าวมากเกินไป มันกลายเป็นการคลั่งการเสพข่าว เป็นอาการคลั่งจากการเสพ fake news คลั่งจากข่าวที่สร้างความขัดแย้ง สร้างความรุนแรง คลั่งในที่นี้ก็คืออินจนเกินไปนี่แหละ สุดท้ายแล้วเนี่ยพออินมากๆเข้าเราก็เริ่มเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ เป็นสิ่งที่ชอบทำที่จะทำ และสุดท้ายมันก็เกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ คุณอัสดางบอกด้วยนะคะว่าเขาลองไปสังเกตดูจากพฤติกรรมการใช้สื่อโซเชียลมีเดียของคนก่อเหตุกราดยิงที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช พฤติกรรมในการคอมเมนต์ในการแชร์ข่าวในการเสพข่าวเนี่ยมันบ่งชี้ค่อนข้างชัด ถ้าจำได้ก่อนหน้าที่จะมีกราดยิงที่โคราช มีปล้นร้านทองที่ลพบุรีก่อน ครั้งนั้นเนี่ยอุกอาจเหมือนกัน เพราะว่าคนร้ายบุกเข้ามาแล้วยิงทุกคนตายไปหลายศพมาก แล้วยิงแบบไม่มีความเมตตาปราณีใดๆเลย มีเด็กสองขวบโดนลูกหลงเสียชีวิตด้วย คนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงโคราช เขาแชร์ข่าวนี้ออกมา แล้วเขาก็คอมเมนต์ข่าวนี้ในลักษณะเข้าอกเข้าใจผู้ก่อเหตุปล้นร้านทอง ทำนองว่าการฆ่าคนไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน การปล้นทองไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน มันมีเหตุผลอื่น คือเป็นลักษณะที่เข้าใจแล้วก็เห็นพ้องไปในทางเดียวกัน รวมถึงมีคอมเมนต์ที่เขาพูดทำนองเหมือนกับว่า ถ้าเป็นเขา เขาทำได้ดีกว่านี้อีก เนี่ยค่ะ คือความน่ากลัวจากการที่เรา เราเสพจนเราไม่แยกแยะ เราอินจนเราลืมมองความเป็นจริง ลืมมองหลักการทุกๆอย่าง แล้วสุดท้ายมันก็เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่มันโหดร้ายกว่า แล้วมันก็เกิดเป็นผลเสียมากกว่า งานวิจัยต่างประเทศเขาบอกนะคะว่า พฤติกรรมเลียนแบบมักจะเกิดขึ้นเสมอหลังจากมีเหตุการณ์หนึ่งยุติไป เพราะฉะนั้นยิ่งสื่อไม่ว่าจะเป็นข่าวเป็นความคิดเห็นเกม ละคร หนังหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีเนื้อหาที่ค่อนไปทางความรุนแรง ความโหดร้าย บ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็อาจจะเป็นการชี้นำหรือชักนำให้คนมีทัศนคติแบบนั้นก็ได้ รวมถึง fake news ต่างๆ แต่ถ้าเราจะพูดว่าเป็นเพราะเกม เป็นเพราะหนัง เป็นเพราะละคร ก็สงสารเขานะ คือส่วนใหญ่เราก็ชอบให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเหยื่อ แทนที่จะกลายเป็นจิตสำนึกของคนก่อเหตุหรืออะไรแบบนั้น คือจริงๆแล้วจะพูดว่ายังไงดีอะ คนเรามันก็ต้องติดตามข่าวสารทุกด้านนะคะ เพียงแต่เราต้องแยกแยะ เราต้องมีวิจารณญาณในการเสพด้วย มิ้นมีวิธีแนะนำแล้วกัน ว่าเราจะเสพข่าวยังไงให้มันรอบด้าน เสพทุกวัน แต่ไม่มากเกินไป สรุปมาให้สามแบบด้วยกันนะคะ แบบแรก สื่อสรุปมาแล้ว เราต้องเสพต่อด้วย หัวใจของการเสพข่าวที่มันเป็นประเด็นร้อนแรง มีความเห็นต่าง มีการถกเถียง มีการดีเบตกันอย่างเผ็ดร้อน ก็คือการแยกข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นค่ะ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะคะว่าข้อเท็จจริงของข่าวเนี้ยคือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ส่วนความคิดเห็นเนี่ยก็ไปดูเอาไว้ประกอบว่าอ๋อ คนกลุ่มนี้เขาคิดแบบนี้ คนกลุ่มนั้นเขาคิดแบบนั้น ด้วยข้อเท็จจริงที่เราได้เสพมานี้เนี่ยมันมีมุมมองหลายมุมมองที่คนอื่นเขาคิดกันได้ เอามาประกอบแล้วเราก็ไปหาข้อมูลเสริมต่อว่า เอ๊ะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย เขาทำจริงไหม เขาทำเมื่อไหร่ มีใครทำบ้าง ไปหาข้อเท็จจริงเพิ่ม ไปหาความรู้ที่ถูกต้องเพิ่ม อาจจะติดตามสำนักข่าวด้านกฎหมาย อีบุ๊ก หรือว่าอะไรก็ได้ แต่เสพให้มันรอบด้าน ระวังไว้เลยนะคะ พวกเนื้อข่าวที่เขียนว่า สันนิษฐานว่า คาดว่า คิดว่า เห็นว่า มองว่าอันเนี้ยความคิดเห็น เพราะถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะ มันจะต้องชี้ชัดได้เลยว่าเขาทำหรือไม่ทำ ไม่ใช่คิดว่าคาดว่ามองว่าเห็นว่า เออ ส่วนแบบที่สอง ถ้าเขาคิดมาแล้ว เราก็ต้องคิดต่อนะคะ เดี๋ยวนี้เราติดตามการวิเคราะห์เหตุการณ์ได้หลายมุมมองมากเลยผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Twitter ไปลองหาข้อมูลฟังความคิดเห็นหลายๆด้าน เราจะได้รู้ว่าเรื่องเรื่องนี้มันมีกี่มุมมันเหลี่ยมมันกลมแค่ไหน แบบที่สามค่ะ เซไปเราเองก็ต้องคิดตามไปด้วย อย่างที่บอกว่าพอเราแยกข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นออกไปแล้วเนี่ย เราลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีก ไปฟังดีเบตจะดีมาก ฟังดีเบต ฟังการวิเคราะห์ ฟังการถกประเด็นของแต่ละฝ่าย เราจะเห็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนขึ้น เพราะแน่นอนการดีเบตเนี่ย ฝ่าย A ต้องโจมตี B อยู่แล้ว ด้วยข้อเท็จจริง ส่วน B ก็ต้องโจมตี A ด้วยข้อเท็จจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ A กับ B แต่ละคนมีจุดผิดพลาดตรงไหนบ้าง แล้ว A กับ B มีข้อดีตรงไหนบ้าง มันเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพได้กว้างขึ้น แต่การหาข้อเท็จจริงเหล่านี้มันก็ยังมี fake news เข้ามาแทรกเนาะ ก็พยายามจะหาข้อเท็จจริงแหละ แต่เปิดไปเจอเว็บนั้นเว็บนี้ก็ไม่รู้ว่า แล้วอันนี้อ่ะมันจริงไหมอ่ะ มัน fake หรือเปล่า อ่ะ แถมให้บอกวิธีสังเกต fake news ให้กันละกันนะคะ จะได้ป้องกันตัวด้วย อันนี้มินไม่ได้คิดเองนะ <laughs> สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี ที ดี เอ เนี่ยเขาหามาให้ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ข้อง่ายๆนะคะ หนึ่ง เจอข่าวไหนตรวจสอบก่อนเลยว่าที่มาเขามาจากที่ไหน สำนักข่าวอะไรเคยได้ยินชื่อหรือเปล่า รู้จักไหม หน่วยงานไหน มีอยู่จริงไหม และดู ยู อาร์ แอล ไว้ค่ะ ยู อาร์ แอล ที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันจะลงท้ายด้วย dot com dot co dot th dot org แบบนี้ถูกไหมคะ แต่ถ้ามัน dot อะไรแปลกๆอะที่รู้สึกไม่คุ้นตาเนี่ย ให้เอะไว้ก่อนได้เลยว่ามันอาจจะเป็น fake news ก็ได้ สอง หลังจากที่เราเห็นข่าวนี้แล้ว ไปดูแหล่งข้อมูลอื่นประกอบด้วย เพื่อจะได้ยืนยันว่าข่าวนี้มันน่าเชื่อถือ ลองดูซิว่าคนเขียนเนี่ยเขาเป็นใคร เขาเขียนขึ้นเมื่อไหร่ เอาชื่อคนเขียนไป Google เลย ชื่อหน่วยงานไป Google ก็ได้ หน่วยงานนี้มีจริงไหม บุคคลนี้มีจริงไหม เขาน่าเชื่อถือมากแค่ไหน อันเนี้ยก็เป็นตัวกรองที่จะช่วยเราได้ สาม หาต้นตอของข่าวค่ะ หลายครั้งมากนะที่ทุกคนชอบเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ เอาภาพเก่ามาเล่าใหม่อยู่นั่น เพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แหละ ลองเอารูป ลองเอาหัวข้อข่าวไป search Google ดูได้นะคะ ว่ามันเคยมีคนพูดถึงเรื่องนี้แล้วหรือยัง รูปนี้มันเคยถูกลงประกอบข่าวอื่นบ้างหรือเปล่า และข้อสี่ข้อสุดท้าย สังเกตดูรายงานข่าวจากที่อื่นๆด้วย พอเราไป Google แล้วเนี่ย เราก็อาจจะเห็นได้ว่า เอ้ย ในเรื่องเดียวกันเนี้ย สำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ ช่องสาม ช่องเจ็ด ไทยรัฐ Daily News เขาก็รายงานข่าวนี้เหมือนกันนะ ถ้าอันเนี้ยเราก็ใจชื้นได้แล้วว่ามันน่าจะเป็นข่าวจริงแหละ แต่ถ้าไม่เห็นใครเล่าเรื่องนี้เลย นอกจากเว็บนี้เว็บเดียวเนี่ย ระวังไว้ก่อน มันอาจจะเป็น fake news ก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่ามิ้นสนับสนุนให้ทุกคนเสพข่าวรอบตัว ยิ่งเรารู้เยอะ เราจะมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็การป้องกันตัวที่ดี แต่อย่างที่บอก เสพแล้วต้องวิเคราะห์ ต้องแยกแยะ ต้องใช้วิจารณญาณด้วย อย่าเสพจนอินเกินไปเสพข่าวให้เข้าใจ แต่อย่าเสพข่าวให้มีอารมณ์ร่วม เสพข่าวให้เข้าถึง แต่อย่าเสพข่าวจนมันเกินเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเรา มันจะย้อนกลับมาเป็นผลเสียกับสภาพจิตใจของเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มิ้นก็อยากบอกทุกคนว่า เสพข่าวแล้วเนี่ย มิ้นอยากให้ทุกคนเติมเรื่องดีๆให้กับชีวิตด้วยอะจริงๆ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเราอะ มันไม่ได้มีแต่ข่าวโหดร้าย รุนแรง หรือว่าหดหู่นะคะ มันมีข่าวดีๆเยอะมากข่าวที่บางทีแค่เห็นเราก็อมยิ้มน่ารักน่ารัก อย่างเช่น ลูกฮิปโปว่ายน้ำเล่นกับแม่อะไรแบบเนี้ย คือเป็นภาพน่ารักที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันชื่นใจอ่ะ มันยิ้มออก มันเติมเต็มหัวใจเราอ่ะ เสพข่าวพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะ เติมพลังงานบวกให้กับหัวใจให้กับความคิดของเราด้วย อย่าเติมแต่พลังงานลบ สำคัญที่สุด มีสติในการเสพข่าวรู้เท่าทันทั้ง fake news รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเวลาเสพข่าวด้วย มันจะทำให้เราสามารถอยู่บนพื้นที่ของข่าวสารต่างๆบนโซเชียลมีเดียได้อย่างสมดุล วาง balance มันให้ดี อยู่ได้ทั้งสองพื้นที่ เสพข่าวหดหู่แต่เราจะไม่หดหู่ตามมัน เสพข่าวมีความสุข เราก็จะ happy ตามไปยิ้มออก อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เราจะได้ป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ แล้วเราก็จะได้ใช้ชีวิตกับการเสพข่าวอย่างมีความสุขด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากฟังมิ้นจบแล้ว ลองไปหาข่าวอะไรน่ารักน่ารักเสพกันหน่อยนะคะ เอาเรื่องที่เห็นแล้วอมยิ้มได้ แชร์ต่อได้ยิ่งดี คนอื่นจะได้เสพข่าวดีๆแบบนี้ไปด้วยค่ะ วันนี้มิ้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Dance Future.